บีบีสอนไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เอ้ยมาเล่นบอลกันต่อเตะเข้าโกลเป็นไง เล่นมันอุ้ยทำไมไฟไหม้ด้วยอุ้ยจะใส่มันพันนะโอ้ย ไปอุ้ยอุ้ยไม่อุ้ย มันปลอมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยแล้วมัน ของจริงนะอย่าลบหลู่ดิ ไอ้ของปลอมของปลอม ของปลอมหี แกนี่ก็เชื่อคนอื่นง่ายง่ายเนาะ เดี๋ยวแกก็ตายหรอกนะ พูดแบบนี้ไปก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยว บาย มันจะจีจะตายมาแล้วไปก่อนนะ แก อา คา ของโปรดฉัน แก ได้ นุช ฉันมีลูกกระจอกอยู่ หายตัว แต่ดันโดนบูลลี่ กาด จอด ความโกรธแค้นนั้นเป็นยิง ฉันจะไม่มีวันให้อภัยใครอีก นั่นไงมาแล้ว โอ้ ไม่ช่วยฉันด้วย Help me ไปไปบูดเมือน ไอ้ต้นแอบรถเดินมาเลย โอ้ย เอ แกตายแน่ โอ้ย แกลืมหน้าที่ของแกไปแล้วเหรอ หน้าที่ของแกคืออะไร แล้วแกฉันอยากรู้แกมาทำอะไร หรือว่าแกมาแค่มาเดินเล่นๆ เดี๋ยวถ้าแกทำผิดนะ ฉันจะพูดแค่นี้แหละ ฉันจะฆ่าแกไปละ ฉันจะจับตามองแกตลอด เวลาเปิดตัวตนอย่างเนี้ย จับมุดเข้ารูก่อนแป๊บ ไปละ ไปละ ไม่เอาดีกว่าจะกลับมาดีไหมเนี่ย โอเค ไปละ จบ อ่ะ เราก็จะมารวมสองคลิปนะครับ ตัวที่ผมมีนะครับผมไม่มี Skibidi Toilet สักตัวเสียดายมากไม่เป็นไร นี่ Cameraman Cameraman ชุด Cameraman หัวดำ อันนี้ด็อกเตอร์นะครับ ส่วนนี้ไอจอแตะไอจอ TV Man อะที่มันแตะเราอะ นั่นแหละจะจำได้นะ นี่ไม่มีอะไรหรอก นี่ก็เวลาควบคุมมันจะโดนไง อันนี้ก็ไอหัวลำโพงที่ปล่อยพลังออกมา ไป นี่ก็พูดตัวจิ๋วๆของเรา อันนี้ G-Man อันนี้คือปืนของ G-Man เอาง่ายๆ อันนี้ผมไม่รู้อะไร ส่วนนี้ Large Cameraman อันนี้ Large อะไรนะ Speaker Man อันนี้ Large TV Man อันนี้ก็ไม่มีอะไรหัว ส่วนนี้ก็ขอนทวด TV Man ร่างอัปเกรดที่ผมเอามาให้ นี่ผมก็เสียใจตัวเองเหมือนกันผมเอามาทำไม ลบใหม่ดีกว่า อันนั้น อันนี้ผมพูดผิดคนละตัว อันนั้น ผู้ชมเห็นไหมครับ ปืน นี่มันปล่อยเราแสนได้ แล้วก็เรียกลูกกระจอกออกมาฆ่าได้นะครับ สอน นี่ครับ 3ผมจำไม่ได้ปืนพลาสมาอันนั้นแหละ แต่มันไม่มีอะไรผมก็ใช้นี้3มาดิสอนอ่านเอามา เซ ไอพี่คิริโตะของเรานะครับ ยาฮ่า เออว่ะผมไม่ค่อยใช้เลย ยอเจน ตาย โอเค ต่อไปอันนี้ผมเอาผิด อันนี้ทีวีแมน ทีวีธรรมดา อันนี้บลอสทีวี ไม่ใช่ไททันทีวีแมน มันนี้มันมั่วครับไม่ต้องไปสนใจหรอกก็มันมีปืนด้วยไงแต่มันมั่วกว่าเดิมอันนี้ผมทำใหม่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แต่มันมั่วหน่อยไม่ต้องเอาหรอก ตัวนี้ของเจน โอ้ยใหญ่กว่าพระเจ้าอีก ย่าฮ่ามาจบ ตัวสุดท้ายไอดอนโน ฮ่า ก้อนนี้ก็คือแบบตัวธรรมดานั่นแหละ แต่นี่ ไม่ฉีดยาอมตะให้ โอ้ ชนทีเดียวตาย อย่าโซนมากโลก ทีเดียวก็ได้ขึ้นหวันแล้ว ไม่เป็นไรครับ เออตายตายสมศักดิ์ศรี อีกอย่างในตัวนี้มันตัวเล็กด้วย ทุบ ไป ไปเลยก็ไป ผมอยากจะบอกความลับของพวกนี้ครับ ไม่รู้ว่าใช่ความลับไหมแต่ เท่าที่ผมสืบก็น่าจะใช่ ตาย คุณผู้ชมดูนะผมถือยาอะไร ยาอะไรครับ เดามาเดามา ถูกต้องครับผมถือยาเรียกว่ายาอะไรนะ ลืม ไอยาที่ทำให้แบบ ไอยากินเนื้อแล้วกันผมเรียกแบบนี้ยาส้มอ่ะมันจะทำให้เนื้อของเราหาย ซึ่งมาเดี๋ยวก่อน คนปกติของเรามา คนปกติ เอายามา เป็นยังไง มาดู ไม่บอกเอ้าก็เป็นเหมือนเดิมนี่จะสงสัยอะไร ไหนความลับอ่ะมาดู นี่ มันไม่เหมือนกันสักนิดเลยนะครับ คุณผู้ชมเรามาเปรียบเทียบ ขามีหลายขา ไม่ขาครบ มือทำไมมันเป็นแบบนี้หัวไม่เหมือนกันครับ ก็ ทุกตัวด้วยนะครับ นี่เหมือนกัน นี่เหมือนกัน คือผมก็ไม่เข้าใจเขาว่า เขาจะทำเพื่ออะไร แต่ก็ช่างมันเถอะ มันก็มีไปแล้วนะ มา เรามาลองสอนเรามาลองพวกนี้กันบ้าง เนี่ย มันเป็นเหมือนกันเลยครับ มันแค่กินหัวได้ คนนี้มันจะเป็นแบบนี้แหละ ก็ได้ไปวันนี้เนี่ย เห็นไหม มันเป็นปีศาจไปแล้ว คือมันแปลกมาก ไอ้ที่ผมเซฟเนี่ย ผมเซฟ ผมเรียกว่าซาตาน เนี่ย คือแบบมันคล้ายๆซาตานแบบ โอ้โห มีหลายหู ใครที่รู้จักนรกก็น่าจะรู้จักไอ้ซาตานนะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยคล้ายไหม โห โคตรคล้ายอ่ะ เต็ม 100 ให้ 1 อ่ะ โห แย่ บิน บายบาย บินแหละ เต้น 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 ก็สำหรับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว บ๊ายบายครับ